ขั้นตอนการเตรียมตัวยาของ Sculptra ทำไมต้องระวังเป็นพิเศษคะ
สวัสดีครับหมอนิ้งนะครับ วันนี้เป็นรายการหมอขอเคลียร์นะครับ วันนี้จะมาเคลียร์เรื่อง Sculptra นะครับ ยาที่เหมือนฉีดง่ายแต่ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ อ่าสำหรับตัวยา Sculptra นะครับใช้ในการกระตุ้นคอลลาเจน type หนึ่งนะครับที่มากถึง หกสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จะต้องใช้ความเข้าใจในการใช้ในการฉีดที่เยอะเป็นพิเศษเลย ตั้งแต่เรื่องของการเตรียมยาละ Sculptra จะมาเป็นผง sterile lyophilized นะครับ เราจะต้องทำการใส่น้ำกลั่น mix ก่อนนะครับ แล้วก็ไปเขย่านะครับ ให้ตัวยากระจายเป็นเนื้อเดียวกันเข้ากัน สิ่งที่ต้องระวังสำหรับตัว Sculptra นะครับ ก็คือคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสตัวนี้มันเป็นตัวที่ทำให้ยาเนี่ยละลายได้ดีขึ้น ซึ่งที่เราจะเอามาฉีดเนี่ย เราจะเอาฉีดที่มันเป็น พี แอล เอ เราไม่เอาตัวโฟมมาฉีดนะ สมมุติถ้าเตรียมยาไม่ดีแล้วดึงเอาโฟมมาฉีดเนี่ย มันจะทำให้เกิดเป็นตุ่ม granuloma ได้นะครับ แล้วตุ่มเนี่ยที่เกิดขึ้นนะครับ จะไม่หายไปเองนะ จะต้องให้แพทย์เนี่ยทำการมาแก้ไขนะครับ ก็แนะนำว่าใครฉีดแล้วมีปัญหาเนี่ยเรามาปรึกษาที่คลินิกได้นะครับ การฉีดชั้นของ Sculptra นะครับ ให้เห็นผลเนี่ยจะต้องฉีดที่ชั้น subdermis นะครับ subcutaneous นะครับ ซึ่งเป็นชั้นผิวตื้นๆเนาะไม่ได้ฉีดชั้นลึก ดังนั้นการวางยาก็ต้องวางให้กระจายทั่วหน้า แล้วก็เกิดการกระตุ้นคอลลาเจน ต้องมีการ facial design นะครับ อยากให้คอลลาเจนส่วนไหนเยอะ จะยกตรงไหนดูเวกเตอร์ที่สำคัญ ฉีดเสร็จแล้วนะครับ การให้ข้อมูลคนไข้นะครับ การนวดมีการดูแลที่ดีนะครับ การกระตุ้นคอลลาเจนเนี่ยจะส่งผลที่ดีมากขึ้นไปอีกนะครับในการฉีด Sculptra แล้วก็ต้องมีความใจเย็นในการรอที่ผลลัพธ์เนี่ยจะดีขึ้นนะครับ ประมาณ ยี่สิบแปด วันเป็นต้นไปนะครับ คอลลาเจนจะเริ่มสร้างขึ้น แต่พอสร้างแล้วนะครับ ก็จะวันอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า เดือนเลยทีเดียว สรุปนะครับ Sculptra เนี่ยดูเหมือนฉีดง่าย แต่มันมีขั้นตอนรายละเอียดความพิถีพิถันเนี่ยซ่อนอยู่ในนั้นเยอะไม่เหมือนฟิลเลอร์นะครับ แกะออกมาพร้อม ready to use เลย ถ้าอยากได้ผลลัพธ์ที่ดีจากการฉีด Sculptra นะครับ ก็ลองศึกษาหาคลินิกที่มีความเชี่ยวชาญนะครับ ผ่านการ training นะครับ แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์อย่างชำนาญนะครับ